เคยไปไต้หวันกันบ่
บ่ครับ
ทั้งสองคนบ่เคยเลยเหรอ
ครับ
อันนี้ครั้งแรกบ่
ครับผม
ประเทศใดก็บ่เคย
บ่เคยครับ
อ๋อแล้วอยู่บ้านทำงานอีหยังกันน่ะ
ผมเป็นผู้รับเหมาครับตะกี้เหมางานไฟ
เป็นผู้รับเหมาช่างไฟอ๋อเราสนใจไปงานสร้างท่าเรืออยู่บ่
มัน บ่ไปหรอกภาษาเหมาแล้ว
อ๋อบ่ไปจะไปพวกงานโรงงานแม่นบ่
ไปพวกงานโรงงาน
อืม เรารู้จักกันกับเอมมี่ได้จั่งใด
TikTok ครับ
อ๋อมาจากอีกแล้วมาจาก TikTok หมดเลยอันนี้ก็มาจาก
ครับ
TikTok บ่
ครับ
อยู่ระยองเฮ็ดงานหยังล่ะ
อยู่โรงงานครับ
ฮะอยู่โรงงาน
โรงงาน
โรงงานทำอะไร
เป็น งานรถยนต์
อะไรรถยนต์อ๋อไต้หวันก็มีนะอะไรรถยนต์อะ เงินเดือนไต้หวันก็อยู่ที่ประมาณ24,000ไม่รวมโอนะ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเดี๋ยวให้น้องอธิบายให้ฟังนะคะ โอ้เขียนซ้ายด้วยเขียนซ้ายทำงานข้างขวาได้บ่ล่ะ
อืมบ่ครับ
ก็คือถนัดซ้ายด้วยเนาะ
ครับ
ต้องถ่ายเอกสาร